ถ่ายมานี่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 
ชู อุ้ยถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะทุกคนมาแคมปิ้ง เราอยู่ที่ที่ไหนนะคะ ท่านํ้าขุนด่านค่ะ โอ้โหเรามาแต่มืดเลยออกจากบ้านแต่ตีสี่กันเลยนะคะทุกคนนี่ เราก็กำลังจะ ถึงแล้วนะคะเด็กๆไปรถคันโน้นนะคะไปรถคันหน้านะคะรถลุงตั้ม เราก็ตามตูดไป เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว อุ้ยสไลเดอร์มีสไลเดอร์ด้วย อุ้ยน้ำเยอะเขาปล่อยน้ำมาไง โอ้
ไหนวะ
ไปทางไหนอะ
ต้องไปคุยเขาก่อน
ยังไม่มีใครมาเลย ยังไม่มีใครมาเลยทุกคน
นี่ต้องติดต่อตรงนู้นนะเนี่ยตรงที่มีไฟอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
นู่นนะติดต่อตรงนู้น
เย้ ไปไหนกันคะเด็กๆไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไป ขนของ
อุ้ยไปทะเลเราอยู่ภูเขาจะไปทะเล
ไปขนของ
ฮะ ไปขนของ
ไปขนของทะเลฮะ
เฮ้ยเบาๆเรามาเช้าเกินไป เราต้องไม่เสียงดังนะ เราก็กำลังจะหา ที่กางเต็นท์ค่ะ ใช่ไหมสกาย ไปดูสิเอาตรงไหนดี ตรงไหนดี อ่ะไปดูซิได้ตรงไหน
ไม่ไม่ไม่
ห้องน้ำไงห้องน้ำ
พูดปาก อ๋อแม่ก็นั่งรอ พวก
โอ้โหเก่งมากเลย เก่งจังเลย
ติดรถกระบะติดรถ อ้าวถูกคอ ไปโทรศัพท์ก่อน ได้ได้งั้นสบายแล้ว
อะไรนะ อ่า
ไม่ใช่นึกว่าเอามาเอารถไปทำเองนะเตยบัวโรยลาตาเนีย
โอ้โห คนสวยจะเล่นน้ำ คนสวย คนสวย
ไปไหนอะหนูก็ดึงดึงเชือกมาได้ หนูก็ดึงมาเชือกได้มันจะไปไหนมันก็นั่งได้อยู่เนี่ย
คนสวยต้องผูกเชือกด้วย
หนูปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยแล้วหนูดึงเชือกไว้มันก็ดึงแล้ว
ดึงเชือกกลับมาไงฝันข้าว มันไม่ถอดนาฬิกาก่อนนะ
กันนะ จะได้ใจแล้วเด้อ กลับกลับไป กลับไป ไม่ก็จะให้เราถือนะ ไปไกลไปไกล วันนี้ก็ไป จับไม่ได้หรอจับไม่ได้ นี่สามนาทีแล้วนะคะ
สาวเยอะด้วยคนเยอะเพื่อนเยอะ โอ้เล่นสองคนมาเลิกแล้ว
เริ่มแล้วว่ะ
เราเราไม่ออกแยกนิวเคลียร์เราเราตรงไปดีกว่าทางมันก็บอกได้ทางมันได้ดีกว่าเพราะตอนนั้นที่วิ่งวิ่งมาที่ปลาบ่อนาทีอ่ะ
เนี่ย ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยว
มาทำทางใหม่
เดี๋ยวเรากลับเสริมไอ้แยกเสริม น้ำกระเด็นไปนู่นเลยอะแก้วอะสุดยอด เนี่ยน้ำรวนหมูอะทำข้าวต้มเช้าโคตรดีเลย เก็บไม่ได้ เดี๋ยวเช้าก็รวนหมูก่อนแล้วค่อยเอาไป
ทำเมนูอะไรคะสกาย ไม่รู้ อ้าว ทำแบบนี้เหรอ แล้วยังไงต่ออ่ะ เตาะไข่ค่ะ
เดี๋ยวแรกเมื่อคืนใครมันไม่อยู่ก็บอกมันนอนต่อนี่ก็ได้
จืบ บิเลย บิเลย บิเลย
กัด
บิเลย
เอาไปนี่ไป ไปลองตัวแม่ไม่เห็นขอบเลย
โอ้ย
ไปนอนเล่นข้างใน เดี๋ยวแม่เสร็จแล้วแม่เรียก
มาม่า มาม่ามีปะ ใส่กระทะ เมนูอะไรคะ มามาม่าอะไรคะ
มาไข่
มาม่าไข่เจียว ไก่ อร่อยไหม อร่อย ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ ไปเล่นน้ำทาครีมกันแดด ครีมกันแดดทาไว้ใช่ไหมรอแห้งก่อน รอให้ซึมทำหน้าซึมก่อน ทำหน้าซึมยังไง ทำหน้าซึมอ่ะ ลำดงลำดง ไม่กลัวไม่กลัว โอ้โห นั่งเป่าพัดลมครีมกันแดดยังยังอีกนิดนึงนิดนึง เป่าพัดลมไว้ อ่ะเต้นหน่อย มงคล อยากไปเล่นน้ำแล้วรอก่อน แดด มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล แฮนแน่ เฮ้ยเอ๊ะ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 
ขายเด้ ขายยกหัว
เอาเต้นหน่อยไกด์หน้าเดียวเว้ย
เอ้ยเต้นแบบหน้าเดียวเลย
หน้าเดียว เฮ้ยเออเออเอออายกหัวหน่อยเร็วเดี๋ยวไม่ให้เล่นน้ำนะเดี๋ยวไม่ให้เล่นน้ำนะ
ยกหัวเร็ว กายเร็ว
เร็วเร็วสู้เขา
กายเด้
อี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 
หัวไหลหวา ฝันข้าวเคาะเคาะบ้านมงคลดิ
ขอบ้านบางคนหน่อย
เคาะอ่าเคาะ
<laughs>
เคาะฝั่งเคาะสลับกัน
ลงดีๆนะลงดีๆนะ ตรงไหนสวย อย่างนี้เหรอ ไม่โดดนะลงดีๆ อ้าวไก่ลงนี้เดี๋ยวลงตรงขวัญข้าวสิ ลงตรงขวัญข้าวอ่ะ เดี๋ยวก็ลื่นน่ะ เอาไก่ไปล้างอย่างนั้นทำไม ห้ามล้าง อย่าล้างนะอย่าอย่าถูหน้านะ เดี๋ยวหน้าดำ เออพี่เขามาแล้วโดดทับพี่ไม่ได้นะ อย่าว่ากายกาย กายกายต้องโดดไปทางนู้นมันมีหินตรงเนี้ย มันมีหิน เออ
K S I.